สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังอยู่กับบูธ Suzuki ครับผม และนี่คือ Suzuki Avenis หนึ่งสองห้า ครับ รุ่นที่ทำให้ผมต้องมาดูถึงที่นี่เลยว่าหน้าตามันแปลกจริงไหม แล้วก็พบว่าเออแปลกจริงๆครับ เอาเป็นว่าหน้าตาของมันเนี่ยก็ไม่พูดมากแล้วกันเพราะพูดไปเยอะแล้วนะครับ แต่เรื่องของฟังก์ชันเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่นะ ให้เรือนไมล์ full digital มาด้วยนะครับ นี่เห็นไหมเออก็ใช้ได้อยู่เด้อที่ซูเขาก็เอาเรื่องครับ เดี๋ยวนี้ เรื่องของหน้าตาเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นครับ แต่ถามว่าสวยไหมก็ไม่รู้ดิเออแล้วแต่คนมองนะ แต่ว่าเรื่องของการใช้สอยเรื่องของประโยชน์มีเยอะนะครับ นี่เป็นช่องเก็บของเล็กๆนะครับ แต่ด้านในมีซ็อกเก็ต ยู เอส บี เอาไว้เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ก็โอเคอยู่นะ วัสดุอุปกรณ์ก็ถือว่าโอเคครับ พลาสติกก็พอได้ครับ ไม่ได้หนาแล้วก็ไม่ได้ดูแบบแน่นมาก ก็แก๊กนิดนึง แต่ดีกว่าของ Aerox ครับ ของ Aerox นี่บางกว่านี้อีกครับ บางเฉียบเลย อันนี้พอได้ครับ แล้วก็มีที่แขวนแกงให้นะครับ หนาดีนะอันนี้ แล้วก็กุญแจนะครับ ไม่ใช่ keyless นะครับ อ่า มีเก๊ะตรงใต้กุญแจด้วย ลึกอยู่นะเนี่ย อ่า ลองเปิดดิ อืม ไม่ได้ <laughs> สงสัยว่าตัดแบตปะวะ เออ นั่นแหละ ก็เปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูรอบๆคันแล้วกันนะ เอ่อ Avenis นะครับ หน้าตาตัวรถก็อย่างที่เห็นเลย มันอาจจะดูแปลกๆนะครับ หน้าเหมือน เอ่อ ตัวการ์ตูนที่เหมือนตัวเอเลี่ยน หรือว่าตัวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะ ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นครับ สติกเกอร์มันก็ไม่มีอ่ะ ดีแล้วนะครับ ผมว่าเรียบๆมันดูหรูดีนะ อ๋อ ที่วางเท้าก็เรียบๆครับ วางของได้อะไรได้ ถังน้ำมันนะครับ อยู่นี่เลย ด้านหลังนะครับ เห็นนะ แท้ครับ ของแท้ ถังน้ำมันต้องอยู่ด้านหลัง <laughs> เฟี้ยวดีว่ะ ชอบจริงนะ ถังน้ำมันด้านหลังเนี่ย นะ แต่อย่างที่บอกครับว่าต้องไขเอานะครับ ถังน้ำมัน ล้อหลังนะครับ แล้วก็ท่อไอเสีย แต่ผมรู้สึกว่าตัวล้อหลังมันเล็กไปหน่อยนะ ล้อสิบนิ้วนะครับ สำหรับล้อหลังนะ ล้อหน้าสิบสอง มันคล้ายๆกับลีดนะครับ แต่มันรู้สึกแบบไม่สมส่วนยังไงไม่รู้ดิ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทรงที่ผมชอบนะครับแบบนี้ แต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะ ดูล้อหน้าเนี่ยก็จะใหญ่กว่า จากที่เห็นแล้วมันก็แปลกๆครับ ตัวรถมันดูใหญ่แล้วล้อมันดูเล็กๆนะครับ แล้วก็หน้าตามันอาจจะดูแบบล้ำๆไปหน่อยด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะ เออ เอาเป็นว่ามันพอไปได้นะครับ สำหรับคนที่อยากได้ก็จัดได้เลยนะครับ ราคา หกหมื่นสี่พัน บาทนะ ผมถามเซลล์มาแล้วครับ เดี๋ยวผมลองไขเบาะดูดิ เอา ยังไงวะเนี่ย อ่ะ ได้เว้ย มา ดูบล็อกเป็นยังไง ใต้เบาะเก็บของได้เยอะไหม ดูเอาเองเลยครับ ผมว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเก็บได้เยอะกว่านี้นะ <laughs> สงสัยถังน้ำมันมันกินพื้นที่หน่อยนึงแหละ เออ แต่มันก็โอเคแหละ เออ ดูใหญ่ดีนะครับ อ่าอันนี้รูเปิดฝาถังน้ำมันนะไขปุ๊บเด้งปั๊บนะครับ คือมันเปิดเบาะด้านหน้าตรงกุญแจ แต่มันต้องถอดกุญแจมาไขถังน้ำมัน เพื่อความปลอดภัยหรืออะไรก็แล้วแต่แหละนะ แต่ก็พอไปวัดไปวาได้ครับ ไฟท้ายก็สวยครับ ผมชอบไฟท้ายนะ ไฟท้ายให้อารมณ์ที่ดูสปอร์ตดีนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะ โดยรวมแล้วก็โอเคครับ ใช้ได้ ขายจริงแน่นอนครับ ราคาเปิดมาแล้ว หกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็เป็นราคาที่ผมถามเซลล์สักครู่นี้เลยนะครับ รู้สึกว่า ห้าสิบ คันแรกนะครับ หากจองในงานมี voucher ด้วยนะครับ ใน ห้าพัน บาทมั้ง เป็นส่วนลดเรื่องของพรบเรื่องของอะไรได้นะครับ ลองมาดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะ และถ้าอยากสัมผัสตัวจริงแถมยังได้ส่วนลดด้วยเนี่ย ก็ต้องมาในมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม Impact Challenger Hall เมืองทองธานีนะครับ และคลิปหน้านะครับ พบกับ Burgman Street นะครับ หนึ่งสองห้า นะครับ อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายต่อเลยละกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยละกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ